นะครับว่าความหวานแปลความว่าหวานกินได้แต่มีระดับที่ต้องควบคุมใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ก็คือพวกเราเป็นทันตแพทย์ก็ต้องรู้ว่ากินน้ำตาลเยอะมันฟันผุ
ครับ
กินน้ำตาลถี่ฟันผุ
ครับ
ถูกไหมคะทำไมเราเอาไม่อยู่
อืม
เราพูดเรื่องแปรงฟันก็เอาไม่อยู่พูดมานานมากก็เอาไม่อยู่สุดท้ายก็เลยต้องได้คุยกันว่า
อืม ครับ
เรารวมตัวกันดีไหม
ครับ
แล้วเราก็ทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารดีกว่า
อืม
พอดีจังหวะปีนั้นก็คุณหมอต้องขอเอ่ยชื่อนะคะก็คือคุณหมอกฤษดาเรืองอารีรัตน์นะคะ
ครับ
ค่ะซึ่งเป็นผู้จัดการเครือข่ายผู้จัดการสสส
จสส
คนแรกนะคะตอนนั้นกำลังจะเกิดสสส
อืม
ก็ได้คุยกัน
ครับ
ค่ะก็มีพี่จันทนาอึ้งชูศักดิ์ซึ่งอยู่ด้วยกันนะคะก็ มาคุยกันว่าเราทำงานเรื่องอาหารเรื่องของน้ำตาลกันดีกว่า
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราทำเรื่องน้ำตาลอย่างน้อยก็น่าจะช่วยได้บ้าง
และโปรเจกต์เวลามันเริ่มต้นจากจุดว่ามีคนหลายฝ่ายเข้ามาช่วยกันคิดแล้วเห็นด้วยตรงกันเนี่ยเริ่มเดินยังไงครับพี่